Action.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการติดตาทุเรียน ในแปลงครับ แนะนำเลยนะครับ การเอายอดทุเรียน ไปติดตาทุเรียน เอาเลือกยอดที่ว่า เลยอ่อนไปนะครับ ติดข้างค่อนข้างแก่ไปใช้ ยอดปลายใบ ยอดปลายกิ่งนะครับ ยอดแบบนี้นะครับ ตัดใบทิ้งนะครับ ตัดใบทิ้ง ตัดใบทิ้ง เชิญชมนะครับ เดินตามมาดูครับ มาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ผมติดไว้แล้วนะครับต้นนี้เป็นต้นที่ติดไว้ประมาณสัก15 วัน 16 วันแล้วครับ ถึงเวลาจะเปิดตาได้แล้วครับ เปิดตาได้แล้ว แต่จะแนะนำให้ดูนะครับ การสาธิตการติดตาแบบนี้นะครับ แบบนี้ การติดตาแบบนี้ ว่าทำยังไง ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เปิดปากแผล ประมาณสัก 40% ของลำต้นนะครับ เพื่อให้การพันผ้าเทป จะได้ ยอดได้กอดเข้าไปแน่นกับลำต้น ในภายหลังนะครับ เปิดออกมาครับ เปิดออกมา ค้างไว้นะครับ ค้างไว้ เพื่อ ว่าจะเรา เตรียมยอดเสร็จ เซลล์ของลำต้นจะได้ไม่เสีย เดี๋ยวครับ 5,000นะครับ ดูกะประมาณให้พอดีกับลำต้น ปิดปากแผล สายออกมา การปาดตานะครับ ปาดตา ดูครับ การปาดตา ข้อหนึ่งข้อสอง เอาข้อที่สองเลยครับ เปิดประมาณสัก 40% เหลือที่จะใช้ 60% ระวังตาข้างๆนะครับ อย่าให้มีดไปเฉือนเสียหาย เกือบจะเข้ากึ่งกลางนะครับเกือบจะเข้ากึ่งกลาง แล้วลากขาดไปเลยนะครับ นี่ตา จะเข้ากึ่งกลางนะครับเกือบจะเข้ากึ่งกลาง ทิ้งไปประมาณสัก 40% เรามาดูนะครับ เปิดปากแผลเลยนะครับเปิดปากแผล ที่ขาไว้ ยัดใส่ให้ประมาณกับยอดพอดีนะครับ ประมาณกับยอดพอดี นี่ก็ พันแผลนะครับพันแผล จากข้างล่างขึ้นข้างบน เพื่อป้องกัน น้ำด้วยครับน้ำ ดึงให้ แน่นนะครับ ทีนี้ดึงให้แน่น ปิดให้สนิทนะครับ อย่าให้อากาศ เข้าได้ ให้ยอดเข้าอยู่กึ่งกลางปากแผลนะครับ พยายามดัน ให้อยู่กึ่งกลางปากแผลดันได้แน่นเพื่อยอดทาบเข้ากับ เซลล์ลำต้นได้ ดันให้แน่นนะครับตรงนี้เน้นหน่อยครับ เพื่อไม่ให้น้ำไหลจากลำต้นลงมาหายอดเข้าข้างในได้ มัดครับมัดให้แน่น เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับเดี๋ยวผมเปิด แผลที่ว่าติดไว้แล้วครับติดไว้แล้ว15 วันครับ15 วันเปิดได้เลยนะครับติดลักษณะแบบนี้ อย่าให้เกิน20 วันนะครับอย่างช้าต้องเปิดปากแผลครับ ไม่งั้นยอดเสียหาย เนี่ย ที่ได้นะครับเปิดออกมา ทิ้งไว้สัก 2-3 วันนะครับจะเห็นใสมันจะใสแบบนี้ก็ติดแล้วครับติดแล้ว เนี่ยหุ้มติดแล้วครับ เอา แค่นี้ก็แค่นี้ครับแนะนำแค่นี้ ขอให้เข้าใจนะครับการติดแบบนี้ใช้เวลา ในการติดน้อยมากครับเปิดปากแผล เปิดยอด เรา15 วันครับ15 วันเปิดแผลปากแผลได้เลย เอา จบแค่นี้นะครับ การแนะนำ